เอาอะไรนั่งลงนั่ง อันนี้คืออะไร ทำยังไงก่อนจะกินนะทำยังไงก่อน ทำยังไงก่อนขอบคุณค่ะเอาไหมขอบคุณค่ะ ได้ตัดไหมเนี่ย เอาป่ะ ตัดไหม อู้ มันคืออะไรนะ อู้มันไม่ดูจักเลยนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มือนี้ด้วยขอบคุณค่ะเดี๋ยว ขอบคุณค่ะก่อน อ่ะ กินเป็นนะ กินก็ไม่เป็น เนี่ยก็อยู่เหมือนเดิมเนี่ย สรุปแล้วว่า
ไม่กิน
อยากกินแต่กินไม่เป็น เอาไหมเอาอีกอะลองอีก อ้าว โอ้ <laughs> เอาแล้วจะอยากกินทำไมล่ะ งั้นเอาใหม่งั้นเอากาแฟ กาแฟของใครนะ กาแฟของใครนะ กินกาแฟดีกว่า บีกินกาแฟร้านไหน ฮะ บีกินกาแฟ แล้วของตัวเองไงไม่กินอ่ะจะเอาใส่ให้เอาใส่ใส่นี่ใส่นี่ นี่ไงของเราอยู่นี่ไง เนี่ย
ต้องให้ป้อนด้วย
ไม่ต้อง เอาไหมทุเรียนทุเรียน ทุเรียน <laughs> อ่ะ น่า